สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปการเชื่อมต่อของตัวกล้องโซลาร์เซลล์นะคะ ลูกค้าจะได้รับสินค้าไปดังนี้นะคะสำหรับรุ่นที่เป็น 10,000 แอมป์และ 20,000 แอมป์นะคะ จะได้ไปดังนี้เลย แต่ถ้าสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อรุ่น 8,000 แอมป์ไป จะได้รับแผงโซล่าแค่แผงเดียวนะคะ แล้วก็จะไม่มี 2 อย่างนี้นะคะ มาแนะนำตัวอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ถัดมาจะเป็นตัวกล้องค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแบตนะคะ ส่วนสำหรับตัวนี้นะคะจะใช้ไว้สำหรับยึดตัวแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 และอันนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ แผงที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสายที่ใช้เสียบกับตัวแบตนะคะ เสียบกับตัวไฟบ้านนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ใช้เชื่อมสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 2 แผงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่สั่งซื้อแบบ 8,000 แอมป์จะไม่ได้รับตัวนี้และตัวนี้นะคะ ถัดมา ตรงนี้จะเป็นตัวน็อตยึดที่เราแถมให้ไปนะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวกล้องนะคะ ตรงนี้นะ คะ จะทำการยึดกับส่วนตรงนี้นะคะ ให้เราทำการ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ อาจจะใส่ยากนิดนึง เพราะตรงนี้มันต้องกดลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อ เป็นการยึด ไม่ได้เรียกว่าการเชื่อมต่อ เป็นการยึดตัวแบตเข้ากับตัวกล้องนะคะ ถัดมานะคะ สาย ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ สายตรงนี้นะคะ เห็นเขี้ยว ที่เป็น สีรูและสีขาตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะมีตัว เขี้ยวอยู่นะคะ เขี้ยวตรงนี้และฝั่งนี้จะเป็นร่องเขี้ยวนะคะ ใส่ให้ตรงกันนะคะ สังเกตลูกศรนะ สังเกตลูกศรนะคะ ลูกศรสองฝั่งนะคะ ให้ตรงกันนะ ทำการเสียบเข้าไปนะคะ เสียบให้ตรงกันนะคะ หมุนให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตลูกศรสองฝั่งจะชี้เข้าหากันนะคะ อันนี้คือเชื่อมต่อถูกต้อง หลังจากนั้นค่ะ ลูกค้าที่สั่งซื้อแบบ 10,000 แอมป์ 20,000 แอมป์ หยิบตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ทำการเชื่อมต่อระหว่างแผงโซลาร์เซลล์2แผงนะคะ หยิบสายแผงที่1ขึ้นมาเสียบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วหมุนให้เรียบร้อยนะคะ หยิบสายแผงที่2ขึ้นมานะคะ เสียบเข้าไปที่อีกเส้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วทำการหมุนให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สายนี้นะ สายตรงนี้นะคะ ให้ทำการเสียบเข้ากับสายนี้ที่อยู่กับโซลาร์เซลล์นะคะ สายที่ต่อกับตัวแบตเตอรี่นะคะ เสียบเข้าไปเลย เสร็จแล้วหมุน หมุนให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วทำการเปิด on นะคะ Switch on off ตรงนี้นะคะ เปิดให้เรียบร้อย
Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
แล้ว เครื่องจะทำงานนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จการเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเสียบไฟบ้านเนาะ หรือว่าจำเป็นที่ต้องใช้ไฟบ้านนะคะ ให้ใช้ตัวนี้นะ เสียบเข้าไปที่ช่องเสียบนะคะ อยู่ที่เดียวกันเลย เปิดออกมานะคะ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบกับไฟบ้านนะคะ ช่อง USB ตรงนี้เสียบกับไฟบ้าน อย่าลืมดูตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่แนะนำให้เสียบพร้อมกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นวิธีการยึดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถหมุนเข้ากับด้านหลังตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาไปวางในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ ทิศใต้จะเป็นทิศที่ได้รับแสงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ ในส่วนของอันนี้นะคะจะเป็นรู 2 รูอย่างนี้ ทำการยึดวิธีขันน็อตนะคะ อันนี้คือเอาวางในด้านที่เราถนัดนะ แอดมินถนัดด้านนี้นะคะ ทำการไขเข้าไปนะคะ น็อตสั้นนะคะ น็อตสั้น น็อตตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการใส่ตัวนี้เข้ากับตัวแบตเตอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นการยึดแผงนะคะ ตัวน็อตตรงนี้เราสามารถยึดให้มันแข็งแรงได้เลยนะ ตรงนี้แอดมินยังไม่ได้ปรับให้มันคงที่นะคะ ก็จะยึดกันอยู่ในลักษณะนี้ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อสายของกล้องโซลาร์เซลล์ค่ะ